สอนกำจัดแอปที่ไม่พึงประสงค์แอปเถื่อนๆที่ตัวระบบแอบยัดเข้ามาในมือถือเราตั้งแต่ตอนเราซื้อเครื่องมา เราอยากจะใช้ต่อทำวิธีแบบนี้กันก่อนเลยครับสำหรับท่านใดที่มีมือถือในฝั่งของ oppo อยู่นะครับที่เป็นกระแสอยู่ท่านผู้ชม oppo ที่เป็นกระแสอยู่นะครับซึ่งคุณหนึ่งก็ใช้เช่นกันท่านผู้ชม แล้วก็แค้นมากนะครับบอกตามตรงว่าแค้นมาก แต่ถ้าใครจะใช้ยืนยันว่าจะใช้เหมือนกับคุณหนึ่งก็มาลุยกันต่อนะครับซึ่งตัวระบบเนี่ยวันนี้เขาปล่อยอัปเดตมาให้เราแล้วนะครับเขาแจ้งว่าถ้าเราอัปเดตปุ๊บข้อมูลมันจะถูกถอดออกไปจริงหรือเปล่า เดี๋ยวคุณหนึ่งจะพาพวกเราไปอัปเดตพร้อมกับด้านหลังท้ายคลิปเนี่ยคุณหนึ่งจะพาไปเจาะเข้าไปดูครับว่ามันหายออกไปจริงหรือเปล่านะครับมันจะหายจริงหรือเปล่าส่วนใครอัปเดตแล้วต้องไปดูวิธีการในขั้นตอนสุดท้ายของคุณหนึ่งด้วยนะว่ามันจริงหรือเปล่านะครับไม่งั้นมันออกแค่หน้าจออย่างเดียวไม่พอเราต้องไปดูด้านหลังบ้านด้วยนะครับดังนั้นวิธีการตรวจเช็คตรวจสอบรวมถึงวิธีการอัปเดตที่ถูกต้องถูกวิธี ไปดูกันเลยครับก่อนอื่นขอข้อละหนึ่งแชร์ก่อนเลยครับเรามาร่วมด้วยช่วยกันในการแบ่งปันสิ่งดีๆแบบนี้ไปด้วยกันนะครับ
ก่อนที่ท่านผู้ชมทุกท่านจะทำการอัปเดตนะครับไม่ว่าจะเป็นอัปเดตมือถือยี่ห้อรุ่นอะไรก็ตามนะครับท่านผู้ชมจะต้องเข้าไปทำการเช็ค ความจำคงเหลือภายในเครื่องของเราซะก่อนนะครับว่า ความจำคงเหลือเนี่ยเพียงพอหรือเปล่านะครับอันดับ 1 อันดับ 2 ครับจะต้องเช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตครับถ้าเป็นไปได้คุณหนึ่งแนะนำให้ทำการอัปเดตผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตจาก Wi-Fi ครับจะดีที่สุดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มี Wi-Fi จำเป็นต้องอัปเดตผ่านซิมการ์ดของเราเราก็ต้องเป็นแพ็กเกจซิมการ์ดอินเทอร์เน็ตที่เป็น Unlimited นะครับหรือว่าแบบไม่ได้ถูกจำกัดเมกอะครับท่านผู้ชมไม่ได้ถูกจำกัดจำนวนไฟล์ข้อมูลนะครับอันนั้นอ่ะ เราจะอัปเดตได้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับท่านผู้ชมก็ไปดูในส่วนต่างๆที่คุณหนึ่งแนะนำก่อนนะแต่ในนี้เบื้องต้นเดี๋ยวคุณหนึ่งจะพาไปเช็คข้อมูลความจำคงเหลือให้ท่านผู้ชมทราบกันครับว่าวิธีการเช็คทำยังไงให้ท่านผู้ชมไปที่การตั้งค่า เลื่อนไปครับ เลื่อนไปครับท่านผู้ชมไปด้านล่างสุดเลยนะครับจะเจอคำว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ตรงนี้นะครับกดเข้าไป ครับ ในหน้านี้มันจะมีคำว่าที่เก็บอยู่ท่านผู้ชมเห็นไหมตรงนี้ครับ กดไปที่เก็บครับ นี่ ด้านหลัง ตัวสีเทาๆตัวนี้คือความจำภายในเครื่องของเราความจำเต็มๆเลยเนี่ยเท่าไหร่นะครับในที่นี้ของคุณหนึ่งคือ512 จิกนะครับแล้วท่านผู้ชมก็ไปดูตรงนี้นี่คือความจำที่ท่านผู้ชมใช้ไปคือ128 จิกนะครับที่คุณหนึ่งใช้ไปนะครับดังนั้นท่านผู้ชมก็ลองลบกันออกมานะครับมันก็จะเหลือนะครับซึ่งถ้าของใครเนี่ยขีดตัวเนี้ยมันมาตรงนี้เลยคือเป็นสีแดงๆแล้วท่านผู้ชมนะครับเหลือประมาณ500 เมก200 เมก300 เมกอันนั้นน่ะอย่า อย่าทำการอัปเดตนะครับ ให้ท่านผู้ชมไปลบรูปวิดีโอออกก่อนนะครับ ซึ่งในหน้านี้เขาจะบอกเลยว่าล้างไฟล์ที่ไม่จำเป็นเห็นไหมท่านผู้ชมก็เข้าไปดู ถ้าเป็นไปได้ครูหนึ่งแนะนำว่าส่วนใหญ่แล้วข้อมูลที่มันเต็มเนี่ยจะเป็นพวกรูปกับวิดีโอที่เราไม่ใช้งานนะครับ ดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมออกไปข้างนอกดีกว่า ไปที่รูป ท่านผู้ชมมีรูปอะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยท่านผู้ชมก็ไปกดลบนะครับในที่นี้ครูหนึ่งจะกดเลือกนะครับ แล้วก็ลบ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 ไปเงี้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวครูหนึ่งกดลบให้ดูเป็นตัวอย่างนะท่านผู้ชมนะ กดลบอย่างเงี้ยฮะ อย่างเช่นครูหนึ่งเลือกไว้แล้วนี้นะ แล้วก็กดลบครับ แล้วกดยืนยันลบนะครับ แบบนี้ครับ ซึ่ง พอลบแบบนี้แล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไฟล์พวกนี้มันจะไปถูกเก็บอยู่ในถังขยะอีกทีหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องออกไปดูที่ตัวจัดการไฟล์อีกทีหนึ่งนะครับ ไปที่ตัวนี้แฟ้มนะครับ แล้วท่านผู้ชมเลื่อนไปหาที่ลบเมื่อเร็วๆนี้เนี่ย ถ้าของใครนะครับมีก็จะกดลบตรงนี้ได้เลยนะครับ พอดีว่าของครูหนึ่งเนี่ยมันยังเป็นตัวเวอร์ชั่นเก่าๆนะครับ ตัวเนี้ยเขามีมาให้อัปเดตแล้วแต่ครูหนึ่งยังไม่ได้อัปเดตนะครับ เพราะว่าครูหนึ่งรอให้ทุกอย่างนั่นก่อนแล้วเดี๋ยวจะสอนท่านผู้ชมอัปเดตด้วยนะครับ ในหน้านี้เราก็กดลบในหน้านี้อีกด้วยนะครับ อันนี้ครูหนึ่งพาเข้ามาดูนะครับตรงนี้นะอันนี้เข้าใจตรงกันนะท่านผู้ชมนะ มาอันนี้ เรามาดูวิธีการ ที่เราจะกำจัดเจ้าตัวนี้กันนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวก่อนอื่นเราแวะมาตรงนี้ก่อน ก่อนที่เราจะ ไปทำการอัปเดตเพื่อกำจัดแอปนะฮะ ในที่นี้ครูหนึ่งเอาของวางเพื่อให้ท่านผู้ชมร่วมด้วยช่วยกันในการสนับสนุนช่องด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังบลูทูธโทรชัดฟังเพลงเพราะนะครับเสียงรบกวนรอบข้างได้ดี ชาร์จแบบไร้สายได้ด้วยนะครับ ใช้โทรได้ใช้ฟังเพลงได้ครับ และสามารถปรับแต่งเสียงเพลงตามใจเราได้เลยนะครับ แล้วก็มีแอปพลิเคชันเป็น pop-up เด้งขึ้นมา อารมณ์คล้ายๆกับเราใช้ในฝั่งของ AirPods แต่ AirPods เขาใช้ได้เฉพาะ iPhone iPad แต่ตัวนี้ใช้ได้ทั้ง iPhone iPad Android ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ power bank ที่ชาร์จไร้สายได้นะครับ แล้วก็เสียบสายได้ด้วยนะครับ 10,000 มิลลิแอมป์พกพาง่ายนะครับ ทุกชิ้นเป็นของแท้ 100% มีตัวแทนจำหน่ายในไทยเรานะครับ ร่วมด้วยช่วยกันในการสนับสนุนช่องนะครับ ด้วยการจัดซื้อของดีที่ครูหนึ่งมาแนะนำกันนะครับ และมีสินค้าอีกมากมายเลย ท่านผู้ชมไปติดตามเลือกซื้อได้ที่ TikTok ครูหนึ่งนะครับ ปัดไปที่ตะกร้า แล้วก็เลือกซื้ออย่างที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยนะครับอันนี้วกกลับมาที่ เจ้าตัวปัญหาของเราต่อนะครับ เมื่อท่านผู้ชมทำตามที่ครูหนึ่งแนะนำแล้วนะท่านผู้ชม อันนี้ เมื่อเราเซตอะไรทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับอีกตัวหนึ่งครูหนึ่งจะพลาดไม่ได้เลยคือแบตเตอรี่ต้องเต็ม 100% นะครับ ถ้าไม่เต็มก็สัก 80% ก็ยังดีนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนี้ให้ท่านผู้ชมไปที่การตั้งค่า ถ้ามันมีการอัปเดตเนี่ยมันจะโชว์ตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีโชว์ตรงนี้ ให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ เราจะเจอคำว่าระบบอัปเดตเห็นไหมท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้นะ มีข้างบน1ที่ข้างล่างที่ที่2นะครับแล้วที่ที่3ครับถ้าใครไม่เจอตรงนี้อีกก็ไปที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ แล้วให้ท่านผู้ชมไปที่ ไฟล์เนี่ยไฟล์ x8 เนี่ยคือชื่อตรงนี้ครับแตะเข้าไปมันจะเข้ามาในหน้าอัปเดตเหมือนกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามนะอันนี้เราก็เลื่อนดูรายละเอียดครับว่า เขาจะมีอะไรเพิ่มเห็นไหมแอปพลิเคชันอันอัปเดตเวอร์ชันนี้นะครับเจ้าตัว fineasy จะถูกออกจากอุปกรณ์ของคุณ เขาแจ้งมาให้ทราบอย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตามกันต่อว่ามันออกจริงหรือเปล่าหรือมันไปซ่อนอยู่ข้างในเราเดี๋ยวเราจะเช็คให้หมดเลยนะครับแล้วเรากดดาวน์โหลดและติดตั้งครับ ในระหว่างนี้ก็รอครับนี่คือเหตุผลที่คุณแนะนำให้ท่านผู้ชมไปเช็คหน่วยความจำก่อนนะครับถ้าใครไม่เช็คเนี่ย งานเข้าแน่ถ้าเกิดว่าความจำคงเหลือท่านผู้ชมน้อยมากนะครับถ้าเป็นไปได้คุณหนึ่งแนะนำให้มันเหลือสักประมาณ 3-4 จิกเนี่ยจะดีที่สุดเลยถ้าเกิดว่าใครเหลือสัก5จิกเนี่ยโคตรดีเลยนะครับจัดไปท่านผู้ชมเพราะว่าในแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะดาวน์โหลดมาเก็บที่เครื่องเราก่อนนะครับแล้วค่อยทำการติดตั้งดังนั้นถ้าความจำคงเหลือท่านผู้ชมน้อยมากหรือไม่มีเลยเนี่ยหรือประเภทที่แจ้งว่าหน่วยความจำเต็มเนี่ยโอ้โหอันนี้อันตรายมากพอดาวน์โหลดมาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเครื่องค้างเปิดไม่ติดเลยให้ระวังเรื่องนี้กันด้วยนะครับตรงนี้ดังนั้นก็ยังไงแชร์ช่วยกันแชร์ส่งต่อไปครับนี่คือวิธีการอัปเดตที่ถูกต้องนะครับไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตด้วยการกำจัดของไม่ดีออกไปหรืออัปเดตกับมือถือที่เป็นปกตินี่แหละนะครับเราอยากจะอัปเดตให้มันเป็นมือถือเวอร์ชันที่ใหม่ขึ้นก็ให้ใช้วิธีการตรวจเช็คตรวจสอบแบบนี้กันก่อนนะครับ ในระหว่างนี้รอครับรออย่างเดียวเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวในคลิปเนี่ยคุณหนึ่งจะเร่ง speed ให้นะครับในช่วงเวลาเนี้ยมันอาจจะนานหน่อยนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่เรารอมาสักระยะหนึ่งนะครับเขาจะมีขึ้นคำว่า restart ตอนนี้ให้เรากดไปที่ restart ตอนนี้ครับ เครื่องจะทำการดับลงนะครับแล้วก็ติดขึ้นมาใหม่เองนะครับ ในระหว่างนี้เราก็รออย่างเดียวเลยท่านผู้ชมไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นนะครับตัวสำคัญก็คือแบตเตอรี่ต้องเต็มนะครับแล้วก็หน่วยความจำคงเหลือต้องพอนะครับสำคัญมากๆแล้วก็อินเทอร์เน็ตด้วยนะท่านผู้ชมนะแต่ขั้นตอนนี้มันเหลือขั้นตอนในการที่เขาจะติดตั้งแล้วก็จัดเรียงแอปต่างๆภายในนะครับแล้วก็แอปอะไรที่ไม่พึงประสงค์ก็ถูกถอนออกไปนะครับตามที่เขาแจ้งไว้นะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาเจาะเข้าไปข้างในกันครับว่ามันหายจริงหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ขึ้นมาแล้วนะครับทีนี้เราก็ใส่รหัสล็อกหน้าจอมือถือเราครับที่เราตั้งไว้เนี่ยแหละท่านผู้ชม เข้ามาแล้วนะทีนี้เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตแรงของเราเนี่ยขึ้นให้พร้อมให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับทีนี้ เราจะเข้าไปเช็คกันครับว่ามันหายจริงหรือเปล่าหรือมันเอาไปหมกเอาไปซ่อนตรงไหนนะครับอย่างแรกให้ท่านผู้ชมดูที่หน้าหลักอย่างนี้ก่อนนะท่านผู้ชมดูมีแอปอะไรที่ไม่รู้จักตอนนี้ท่านผู้ชมเอาปากกากระดาษจดเลย จดไว้ก่อนนะครับ จดไว้ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้นะ เนี่ยอะไรที่ไม่ได้ใช้นะท่านผู้ชม เพราะในทุกๆ ครั้งที่ท่านผู้ชมทำการอัปเดตใหม่ มันจะแถมแอปอะไรของพวกมันเนี่ยเอามาให้เรานะครับ ซึ่งถ้าเป็นมือถือตัวอื่นเนี่ยโอเคเราสบายใจท่านผู้ชม แต่ตัวนี้เราเริ่มไม่ไว้วางใจ เพราะว่า มันเล่นไม่ดีกับเราตั้งแต่ต้นนะครับ ดังนั้นเราก็ต้อง ละเอียดหน่อยท่านผู้ชม ถ้าเราจะใช้มันนะครับ เราก็ต้องใช้มันฉลาดอย่างที่คุณหนึ่งบอก จดเลยท่านผู้ชม มีอะไรที่ท่านผู้ชม ไม่รู้จักนะ จดไว้ก่อนแล้วค่อยไปหาข้อมูลใน Google หรือจะมาถามคุณหนึ่งในใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ เรามาร่วมกัน ถ้าเกิดว่ามีท่านอื่นเขารู้เขาจะได้ บอกกันนะครับ ตรงนี้ก็จดไว้ก่อนนะอันนี้เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้เจ้าตัวแอปที่มันเข้ามาแทรก หรือว่ามันจะเพิ่มอะไรมาใหม่เนี่ย มันออกไปหรือยังท่านผู้ชมไปที่การตั้งค่า แล้วให้ท่านผู้ชมไปตรงนี้ครับ ไปที่แอปพลิเคชันนะ หาไปที่แอปนี่ไปที่แอป ไปที่แอปเสร็จปุ๊บเนี่ย ท่านผู้ชมไปดูตรงนี้ก่อน เพราะก่อนหน้านี้คุณหนึ่งพาพวกเราสอนปิดใช่ไหมท่านผู้ชมไปที่แอปที่ปิดใช้งาน fineasy หายไปแล้ว นะครับ แต่ตัวที่ยังอยู่คือไอ้ตัวแอป Market นะฮะ ตัวนี้ก็ไม่ได้ผิด อย่างที่คุณหนึ่งบอกนะ ไม่ได้ผิด มันเป็นแหล่งแอป Market นี่คือเป็นแหล่งเหมือนกับ Play Store แต่ว่ามันเป็นในฝั่งของเจ้าตัว Oppo ที่เขาทำขึ้นมานะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีแอปที่เขามีรายได้จากตรงนี้นะครับ แล้วไอแอปตัวเนี้ยมันเป็นแอปที่น่ารำคาญมาก มันจะชอบเตือนขึ้นมานะครับ เตือนขึ้นมาตึ้งตั้งตึ้งตั้งว่ามีอันนู้นมีอันนี้อะไรเงี้ย แล้วบางคนไม่รู้ก็เผลอไปกดนะครับ ดังนั้นแนะนำให้ปิดไว้นะท่านผู้ชมนะ ใครยังไม่รู้วิธีการปิดพิมพ์บอกไว้ เดี๋ยวบอกวิธีให้นะครับ เข้าไปปิดนะตรงนี้สรุปว่าแอป ตัวนั้นออกไปแล้วนะครับ ออกไปแล้ว ตอนนี้เราก็มาดูรายละเอียดตรงนี้ด้วยการจัดการแอปครับ ท่านผู้ชมก็เลื่อนดูครับ ว่ามีแอปตัวไหนที่เราไม่รู้จักบ้างไหม เทียบจากคุณหนึ่งอยากให้ท่านผู้ชมเทียบจากข้างนอกนะ จะดีที่สุดนะครับ นี้เราก็ดูตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับ ตรงนี้ ตอนนี้สรุปก็คือไม่มีแล้วนะครับ เจ้าตัวแอปตัวนั้นถูกถอนไปแล้วนะครับ
เอาวิธีต่างๆนี้ไปเช็คไปตรวจสอบก็ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากสนับสนุนช่องด้วยนะครับ ด้วยสินค้า 2 ชิ้นนี้นะท่านผู้ชมนะ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังบลูทูธไร้สายนะครับ ที่สามารถเชื่อมต่อได้กับมือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อชาร์จไร้สายได้เสียบชาร์จด้วยก็ได้ครับ แล้วก็ฟังเพลงต่อเนื่องได้ยาวถึง 7 ชั่วโมง standby ได้ 100 ชั่วโมงครับ ตัวนี้โทรชัดฟังเพลงเพราะสามารถปรับแต่งเสียงตามใจเราได้นะครับ ตัวนี้นะที่ 1 นะท่านผู้ชมนะ ตัวที่ 2 ครับ เป็น power bank ขนาด 10,000 มิลลิแอมป์ครับที่สามารถชาร์จไร้สายได้ด้วยท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็มีโชว์บอกตัวเลขให้ด้วยครับว่าตอนนี้แบตเหลือเท่าไหร่แล้วนะครับ และยังสามารถเสียบชาร์จหรือเติมไฟด้วย สายชาร์จที่เป็นในฝั่งของ iPhone ก็ได้นะครับ หรือคนที่เป็นสาย Type C ก็เสียบเติมได้นะครับ และเสียบเอามาชาร์จออกเพิ่มเติมได้อีก1พอร์ตครับ ก็คือพอร์ต Type A ตัวนี้นะครับ และยังไม่พอมีสายไหมให้ท่านผู้ชมดูดิ สายของเขาเนี่ยสามารถชาร์จ iPhone ได้ชาร์จ Android ก็ได้นะครับ ตัวนี้ตัวเล็กๆนะครับ สามารถเอาขึ้นเครื่องบินได้นะครับ สายก็สามารถพับเก็บได้นะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 219.5 กรัมนะครับ ใครมองหา power bank ขนาดเล็กพกพาสะดวกชาร์จไร้สายได้ แล้วก็เสียบสายได้ด้วย จัดที่ตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายล่างได้เลยนะครับ ทั้ง 2 ชิ้นนี้ จัดไปได้เลยเป็นสินค้าที่เป็นของแท้ 100% ได้มาตรฐานมีมก.รับรองในประเทศไทยเราครับ ขออนุญาต แวะมาขายสินค้ากันหน่อยนะท่านผู้ชมนะ เพื่อร่วมด้วยช่วยกันในการสนับสนุนช่องกันครับนะก็ใครมองหาก็กดที่ตะกร้านะครับ ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่ามองไม่เห็นตะกร้าก็กดไปดูที่คำอธิบาย ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ จัดไปครับ